สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แพรค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าซิลโพลีชีฟองนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงาน USA ล็อต IT ญี่ปุ่นล็อต IT นะคะลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ 6,500 บาทน้ำหนัก 45 กิโลกรัมนะคะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 350-400 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 18 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อผ้าซิลผ้าโพลีแล้วก็มีผ้าชีฟองด้วย
ใช่แล
รวมอยู่ใน้นี้มาเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าบางเบาใส่สบายใส่ได้ทั้งคุณแบบว่าคุณแม่คุณลูกนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นค่ะมาอยู่ในนี้เลยมีทุกช่วงวัยเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ว อ่า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนกุดแขนยาวเป็นแฟชั่นปาดหน้าเบี่ยงข้างลูกค้าจ๋าในนี้มีมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ มีหมดค่ะลูกค้าจ๋า
คือแบบสวยมากเน้นเป็นแฟชั่นด้วยนะ
อุ้ยเป็นปาดลาย มีทั้งแฟชั่นมีทั้งแม่บ้านค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยต้นทุนสุดคุ้มมากๆอยู่ในนี้18
นี่อันนี้ก็แฟชั่น
บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปคะไปเสริมได้เอาไปหารกันใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้45กิโล 6,500 บาทพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะแนะนำค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยากแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนคุ้มมาก 18 บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าขายงานคุณผู้หญิงอยู่แล้วลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แนะนำเลยนะลูกค้าจ๋าให้เอาตัวนี้ไปเพิ่มไปเสริมที่ร้านได้เลยเพราะว่าคุ้มมากแล้วก็เป็นงานแฟชั่นด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้ทุกช่วงอายุวัยเลยจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็ได้วัยทำงานข้าราชการลูกค้าจ๋าเอกชนออฟฟิศนู่นนั่นนี่ได้หมดเลยหรือจะเป็นแม่บ้านก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือสำหรับใครที่หาอาชีพเสริมอยู่ก็คุ้มเช่นเดียวกันนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางในการขายเลยค่ะลูกค้าจ๋ามีหน้าร้านอยู่แล้วก็ขายได้
ได้จ้ะ
ขายออนไลน์นะคะก็ขายได้ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วใช่แล
สามารถ้เอาไปเหมือนแบบว่าขายหลังเลิกงานเนาะ
ว อ่า
ได้เลยเป็นอาชีพที่2อาชีพที่3ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสุดคุ้มมากๆสำหรับหมวดนี้ 6,500 บาทเท่านั้นเป็นแฟชั่นลูกไม้มีมาเป็นแฟชั่นลายดอกมีมาหรือว่าจะเป็นแฟชั่น
อามีจ้ะ มีมาจ้ะ แฟชั่น
แฟชั่นมินิมอลมีมาอยู่ในนี้หรือจะเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้สายเดี่ยวแบบนี้มีมานะคะ
ล็อฟ คุณชฎาพรสอบถามเข้ามานะคะว่ามีเปิดกางเกงเซิร์ฟไหมคะกางเกงเซิร์ฟตัวรีวิวตอนนี้
มีอยู่ค่ะ
มีเปิดรีวิวไปแล้วนะคะลูกค้าจะสามารถ DM เข้ามาขอดูรีวิวล่าสุดได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะไม่แน่ใจว่าลูกค้าเป็นสมาชิกหรือเปล่าอยากบอกด้วยว่าเดือนนี้ของเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับกางเกงเซิร์ฟ
ใช
ลูกค้าถ้าแบบว่าเป็นสมาชิกอยู่แล้วทักหาพนักงานโดยตรงได้เลยค่ะขอดูรีวิวก่อนได้หรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าจริงก่อนได้นะคะบริษัทของเราเปิดนะคะวันนี้นะคะเปิด5
่
โมงเย็นเลย
ใช่แล้วจ้ะ
ลูกค้าจะสะดวกช่องทางไหนสามารถ เข้ามาตามช่องทางนั้นได้เลย สะดวก add ไลน์ก็ได้
ใช่
หรือว่าทักหาแอดมินของเราก็ได้
อ่ะได้
หรือจะเข้ามาดูสินค้าก่อนก็ได้นะคะ
ถูกต้องจ้ะ
ของเรามีรีวิวให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้าบริษัทก็ได้นะคะบักเราเปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะลูกค้าจะสามารถเข้ามาได้หมดได้ทุกวันเลยนะคะ
ใช
หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบไม่สะดวกเข้ามาลูกค้าจ๋าทางเราก็มีบริการจัดส่งให้นะคะส่วนใหญ่ใช้เป็นขนส่งเอกชนนะคะลูกค้าจะ
่ค่ะ
ชำระค่าสินค้าให้ที่บริษัทก่อนนะลูกค้าจ๋าส่วนค่าขนส่งนะคะลูกค้าจะสามารถจ่ายที่ขนส่งปลายทางตอนที่ได้รับสินค้าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเรื่องกางเกงเซิร์ฟเข้ามาเนาะอยากดูรีวิวเพิ่มเติมยังไงทักหา inbox ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook สามารถนำไป add ไลน์ได้เลยสอบถามมาดูรีวิวก่อนได้
ใช
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่เราลงไปแล้วคือเป็นช่องทาง
่ อะไรอ่ะ
TikTok อันนั้นจะเห็นแบบว่าภาพรวม
ใช่ใช่ ภาพรวมแล้วก็จะมีเป็น
แล้วก็เวลาน้อยด้วยเนาะ
ระยะเวลาคลิปสั้นนะลูกค้าจ๋าใน
ใช่ค่ะ
TikTok นะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้าได้เลยคลิปสั้นกระชับนะแต่ว่าตัวรีวิวจะเห็นเป็นบางส่วนนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าได้ตามที่เรารีวิวครบทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าเน้นที่45กิโลกรัมสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วลูกค้าจ๋าพูดถึงกางเกงซื้อลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนเอาไว้ได้นะเพราะว่าหมวดนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆและที่สำคัญไม่ได้เป็นโปรโมชั่นบ่อยๆด้วยนะคะลูกค้าจ๋าลดเยอะมากนะสำหรับใครที่สนใจสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นงานหมวดอื่นก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าโปรโมชั่นของเรามีร่วม10รายการเลยนะลูกค้าจ๋าสนใจชื่นชอบหมวดไหนลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามได้เลยขอดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าบางรายการอาจจะหมดแล้วแต่ว่าบางรายการอาจจะมีอยู่นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ะเข้ามาที่บริษัทได้เลยจ้ะลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย
สามารถสอบถามได้หลากหลายเลยนะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อให้ครบ
อ๋อ
20,000 บาทได้เลยนะลูกค้าจ๋าซื้อในบิลเดียวก็ได้ 20,000 บาทสินค้าที่ไม่ได้เป็นโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าในราคาปกติ
อ๋อประตู
ถ้าซื้อครบ
ปิด
20,000 บาทลูกค้าจ๋าจะได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทแล้วก็ได้เป็นสมาชิกเลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกซื้อบิลเดียวนะคะสามารถสะสมยอดภายในเดือนได้เลยภายในเดือนของเรานะคะลูกค้าจ๋าก็คือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30หรือว่า31นะคะลูกค้าจ๋า จะเป็นเดือนต่อเดือนนะคะลูกค้าจ๋าสามารถสะสมยอดได้เลยตัวนี้ก็สามารถสะสมให้ครบ 20,000 บาทได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทเช่นเดียวกันแล้วก็ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าในการเป็นสมาชิกลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจยังไงนะคะลูกค้าจ๋าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะฟังไม่ทันยังไงนะคะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะแต่เมื่อกี้แพ้ถึงไหนแล้วนะคะเมื่อกี้มาไม่ทัน
อยู่กางเกงเซิร์ฟค่ะอยู่กับโปรโมชั่นก็คือออกไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวลืมค่ะ
อยู่เกงสอง สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอย่างที่น้องแพรแจ้งนะคะซื้อยอดให้ครบ 20,000 ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากได้แค่กางเกงเซิร์ฟ2กระสอบเท่านั้นลูกค้าจ๋าได้ในราคาโปรด้วยแล้วก็ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะสุดคุ้มมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะลูกค้าจ๋ากลับมาที่เสื้อของเราค่ะลูกค้าจ๋าผ้าซิลผ้าชีฟองผ้าโพลีอยู่ในนี้สวยๆยั่วๆเลยผ้าบางเบาสบายเลยนะเหมาะกับคนไทยนะคะเหมาะกับสาวไทยบ้านเราเลยลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็มีคะมาเช่นเดียวกันค่ะไซส์
ใช่จ้ะ ใช่
S ไซส์ M ไซส์ L มีมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋ารวมญี่ปุ่น <laughs> รวม USA นะลูกค้าจ๋าคือเรื่องไซส์มีคะมาเลยเช่นเดียวกับเรื่องแบรนด์แล้วก็เรื่องแฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ก็คือแบบได้ครบตามที่เราแบบเป็นงานที่เรามีเลยนะงานญี่ปุ่นงาน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
USA นะคะลูกค้าจ๋าคือไม่ต้องซื้อแยกนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องซื้อแยกเป็นญี่ปุ่นล้วนไม่ต้องซื้อแยกเป็น
ใช่ค่ะ คือมาทั้งสองฝั่งเลย
US ล้วนนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ซื้อกระสอบนี้ไปได้เลย 6,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็ USA เลยนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องแบรนด์ก็มีค้ามาเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าจ๋าแต่ไม่ได้ให้ลูกค้าดูเลยแต่ที่แน่ๆมีโอนาวีค่ะมี
หลักๆนะ
L ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วเมื่อกี้เจอเป็นต่อด้วย H&M ค่ะลูกค้าจ๋า
เจอเหมือนกัน H&M นะคะ
แล้วก็เป็นอะไรนะเมื่อกี้นี้ลูกค้าจ๋ามีค้ามาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีค้ามามีหลากหลายเลย
เบิ่งอีกทีก่อน อ๋อโอนาวี
ทั้งโซนญี่ปุ่นแล้วก็ USA นะลูก่ค้าจ๋าแขนสั้นแบบนี้มีมาแขนกุดก็มีมาอุ้ยตัวนี้สวยจังลูกค้าจ๋าเป็นแบบเหมือนผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะแล้วก็เป็นงานแบบลูกไม้ด้วย
ใช ค่ะ สวยนะ ของ พี่ตรงของแพรแต่งด้วยลูกไม้ข้างหลังเนาะแต่ข่องพี่เป็นชายค่ะเป็นแต่งด้วยซิปวิสวยอะเก๋จังเลยลูกค้าจ๋า
ใช สวยนะ อากาศร้อนๆแบบนี้บ้านเราลูกค้าจ๋าใส่เป็นแบบผ้าแบบนี้นอนก็ได้นะเป็นห้องแอร์หรือ้ว่าห้องปกติก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใส่นอนก็ได ใส่เที่ยวได้ด้วยนะบางตัวอย่างตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าถ้า
จริง มีแฟชั่น
บริษัทไหนเขาไม่ได้ fix ต้องใส่ยูนิฟอร์มลูกค้าจ๋าตัวนี้สามารถใส่ทำงานได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถใส่ทำงานได้เลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าราชการเอกชนนะคะสำหรับบริษัทหรือว่าที่ไหนอาจจะแบบเขาไม่ได้
ได้
fix เนาะอย่างที่พี่มินแจ้งเรื่องเครื่องแบบในการแต่งกายก็สามารถซื้อไปหารกับกลุ่มเพื่อนที่บริษัทก็ได้
ใช่ ได้ค่ะ
หรือว่าจะซื้อไปขายเองแล้วก็ใส่เองด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเข้ามาดูไลฟ์สดแล้วอยากดูหมวดอื่นด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสามารถทักสอบถามกับเราได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook นะคะก็สามารถโทรหาเราได้เลยหรือจะนำเบอร์โทรไป add ไลน์ก็ได้ค่ะเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะ inbox เข้ามาก็ได้ขอดูรีวิวย้อนหลังได้นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าจะเป็นงานปักด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ลูกค้าจากกระสอบรีวิวนี้ก็ได้จะเป็นกระสอบใหม่เราก็มีพร้อมจัดส่งนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวอันนี้เป็นประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวเราให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อแฟชั่นผ้าซิลโพลีชีฟองนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลกรัมเป็นงาน USA ล็อต IT ญี่ปุ่นล็อต IT ค่ะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 350-400 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ลูกค้าจะประมาณ 18 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาสามารถสอบถามกับบัคได้นะคะลูกค้าจะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ